ค่ะอันดับแรกก็คือว่าเมื่อ ถ้าเรามีโอกาสในการสังเกตลูก หมอจะแนะนำก่อนเลยว่าจริงๆเราไม่ควรรอจนถึงกระทั่งจะไปโรงเรียนจริงๆแล้วถ้าเราสังเกตตั้งแต่1ขวบปีแรกเนี่ย เด็กๆเนี่ย ควรจะต้องพูดแล้ว1คำ เด็กควรจะต้องเริ่มเกาะยืนหรือเริ่มจะหัดเดินหรือบางคนเดินได้แล้ว เรียกหัน เรียกชื่อเรารู้ว่าตัวเองชื่ออะไร เรียกแล้วเด็กเข้าใจคำสั่งเด็กสามารถสวัสดีค่ะทักทายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บทำได้แล้ว ถ้าเริ่มทำได้แล้วเราเริ่มสบายใจแต่เมื่อไหร่ที่เราสังเกตว่าโอ้โหลูกฉันยังแบบสวัสดีไม่เป็นเลยจุ๊บจุ๊บไม่เป็นเลยบ๊ายบายไม่ได้เลยเรียกก็ไม่หัน พูดก็ไม่ได้เดินก็ไม่คล่อง เอ๊ะการเดินยังไม่มาเลยสักขวบ 2-3 เดือนละ หมอว่าอันเนี้ยจำเป็นละเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบของการเรียนรู้ที่ เด็กจะพัฒนาได้เมื่อไปโรงเรียนมันเมื่อเราเจอก่อนเราแก้ไขก่อนเพราะฉะนั้นไปโรงเรียนย่อมไม่มีปัญหา จากงานวิจัยเนี่ยพบเลยว่าการที่เด็กพูดช้า กล้ามเนื้อไม่คล่องแคล่วเนี่ย ส่งผล ทำให้เด็กมีโอกาสเป็นโรคการเรียนสูงโดยส่วนใหญ่ถ้ายิ่งพูดช้าและพูดไม่ชัดจนกระทั่งเข้าวัยเรียนคือ6ขวบไปแล้วเนี่ย 50% เด็กจะพัฒนาการไปเป็นโรคปัญหาการเรียนหรือ โรค LD ที่พวกเรารู้จักกันนะคะเพราะฉะนั้นในการที่เราป้องกันตั้งแต่เริ่มต้นและเราสังเกตลูกแล้วเราช่วยอย่างรวดเร็วเนี่ยไม่ต้องรอไปจนถึงเข้าวัยเรียนมันแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยย่อมแก้ไขได้ง่ายอยู่แล้วคือในช่วงวัย2ขวบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเด็กที่ผ่านการกระตุ้นพัฒนาการอย่างดีเนี่ยเด็กควรจะพูดได้เป็นประโยคละ และทำตามคำสั่งได้อย่างซับซ้อนละสองคำสั่งเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตแล้วว่าเรื่องเหล่านี้ลูกเรายังไม่มีเลยหรือกระทั่งถ้า3ขวบเด็กเล่าเรื่องไม่ได้เลย 50% 4ขวบเด็กเล่าเรื่องได้น้อยกว่า 70% ในเด็ก5ขวบเนี่ยเด็กควรเล่าเรื่องได้ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดีว่าเวลาลูกๆไปโรงเรียนเนี่ย ลูกจะกลับมาเล่าเรื่องต่างๆไม่ว่าจะคุณครูสั่งงานอะไรทำการบ้านอะไรเล่นอะไรกินอะไรเด็กควรจะทำได้ละถ้าเราสังเกตว่าเอ้ยลูกเรายังเล่าอะไรไม่ได้เลยกลับมาเงียบเลย เพื่อนแกล้งหรือเปล่าก็ไม่รู้กินอะไรมาที่โรงเรียนก็ไม่บอก ทำกิจกรรมอะไรก็เงียบ การบ้านมีหรือเปล่าก็ไม่สามารถบอกเราได้เนี่ยหมอว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นไซน์ที่จำเป็นละเป็นลักษณะที่จะต้องพามาพบแพทย์ละ งั้นถ้าเราเจอสิ่งเหล่านี้แล้วเราป้องกันได้ก่อนเราไม่ปล่อยจนกระทั่งเข้าประถมคือเข้าป.1 แล้วเนี่ย หมอเชื่อว่าแก้เร็ว แก้อย่างเร็วกระตุ้นพัฒนาการช่วยได้เสมอค่ะเพราะว่า ช่วง0 ถึง 5 ปีเนี่ยสมองมีการงอกและพัฒนาอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเวลาเรากระตุ้นอะไรไปเนี่ยในกลุ่มนี้ถ้าสังเกตดีๆบางครั้งมาฝึกแค่2 เดือน3 เดือนหรือไม่กี่เดือนบางครั้งเด็กดีขึ้นเท่าเด็กปกติได้เลยเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยมักจะแนะนำว่า คือทำเร็วกระตุ้น ต่อเนื่องและ วัยเนี่ยเด็กจะช่วยทำให้เด็กเขาพัฒนาได้ดีขึ้น